โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อการปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและผลกระทบต่อภาคเกษตร ในปัจจุบันสภาพภูมิอากาศของโลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับอดีตไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น ฝนที่ตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาล น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปและยังคาดการณ์ว่าสภาพภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคต ภาคการเกษตรมีความสัมพันธ์กับภูมิอากาศเป็นอย่างมาก หากภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลกระทบตรงต่อระบบนิเวศ กล่าวคือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ปริมาณน้ำฝน และระดับความเข้มของแสง จะส่งผลต่อสภาพพื้นที่เพาะปลูกการเลี้ยงปศุสัตว์และแหล่งน้ำ รวมถึงการส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ตั้งแต่ระยะการออกดอก และการเก็บเกี่ยว ผลผลิตตลอดจนถึงความชื้นในดิน และการเข้าทำลายของศัตรูพืช นอกจากนี้การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินั้น ยังได้ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำใต้ดิน อุณหภูมิของน้ำ และคุณภาพของน้ำใต้ดิน รวมถึงคุณภาพ และปริมาณการผลิตอาหารที่จะกระทบต่อรายได้ของครัวเรือนเกษตรกร โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้มีแผนการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน เป็นหนึ่งของการขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติการโดยกองเทคโนโลยีเพื่อการเกษตร และเกษตรกรรมยั่งยืน เป็นหน่วยงานหลัก ในการอำนวยการและขับเคลื่อนนโยบายแผนงานกิจกรรมโครงการที่สนับสนุนให้เกิดระบบเกษตรกรรมยั่งยืน และให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรทางการเกษตรและการทำการเกษตรที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความหลากหลายทางชีวภาพให้มากขึ้น และลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งได้กำหนดแปลงต้นแบบการทำการเกษตรและองค์ความรู้ที่สามารถปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้จำนวนสิบแปลง แบ่งเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ข้อมูลพื้นฐานแปลงต้นแบบ โดยแปลงต้นแบบของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ แปลงเกษตรผสมผสานแปลงต้นแบบการปลูกสมุนไพรจังหวัดหนองคายของนายอิทธิเชษฐ์ชมพู พื้นที่ สามสิบเก้า ไร่อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบ ตำบลนาหนัง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เป็นเกษตรกร ผู้ริเริ่มก่อตั้งบ้านไร่ชมพูและศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรกร ซึ่งที่ผ่านมาประสบปัญหาฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลสภาพดินเป็นดินลูกรัง มีความแห้งแล้งอากาศร้อนจัดพื้นที่เดิม เป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำให้ประสบกับปัญหาผลผลิต และราคาที่ตกต่ำ จึงได้ปรับเปลี่ยนเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานมีกิจกรรมในพื้นที่แปลงดังนี้ การปลูกมะนาวในวงบ่อ การปลูกแก้วมังกร การทำปุ๋ยชีวภาพ การจัดการระบบน้ำในไร่นา การปลูกพืชผักอินทรีย์ การปลูกข้าวอินทรีย์ การปลูกหม่อนผลสดและการแปรรูปผลผลิต การปรับตัวของเกษตรกรแปลงต้นแบบ เกษตรกรแปลงต้นแบบได้เปลี่ยนรูปแบบการจัดการฟาร์ม โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และเลือกชนิดพืช พร้อมวิธีการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่และสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้สามารถปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยการพิจารณาสินค้าเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่และความต้องการของตลาดคือขมิ้นชัน ว่านหางจระเข้ และอ้อยคั้นน้ำ ซึ่งเป็นพืชที่ทนทานต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้ง เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย สามารถแปรรูปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม พร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีบริหารจัดการน้ำวางแผนการผลิตที่เหมาะสม ทำให้เป็นแปลงต้นแบบที่เข้าสู่การรับรอง มาตรฐานตามโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน บี ซี จี โมเดล สร้างรายได้ที่มั่นคงเกิดความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรม